สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องเกษตรบุญลองฟาร์มอีกคือเก่าเด้อครับผม มื้อนี้สิพามาเฮ็ดบ่วงซิ่งครับผม บ่วงซิ่งไปดักหนู ไอ้พาไปดักมื้อแลงครับผม นะ วิธีการเฮ็ดบ่วงซิ่งเฮ็ดจั่งใดครับ นี่ อันแรกก็คือ เอาไม้มาเหลาก่อนครับ เหลาเป็นคันบ่วงก่อน แบบนี้ครับ แล้วเราก็ ปักหม้องนี้มันจักหน่อยครับเลาะหม้องเสียบนี่ครับผม เพื่อให้มันล็อกครับผม ล็อกตัว สายเรบบันไทไว้นะครับผม เนี่ย ขั้นตอนที่สองเราเสร็จแล้วก็เอา สายเรบบันไทนะครับผม มาล็อก เฮ็ดเป็นตะขอกอไว้ครับผม กอบ่วงนะครับผม นี่เฮ็ดแบบนี้ครับ เห็นบ่ครับนี่ นี่แบบนี้ นี่ครับ ให้ดึงแน่นๆเลยครับผม แล้วก็ ตัด หม้องนี้มันออกครับผม ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับ นี่แบบนี้ครับผม ขั้นตอนต่อมาครับผม เราก็เฮ็ดบ่วงครับ บ่วงลวด บ่วงลวดแบบนี้ครับ เห็นบ่ครับนี่ เฮ็ดบ่วง แบบนี้ครับผมซื้อลวดดักหนูครับมันสิมีขายอยู่ครับนำท้องตลาดครับผม ผมใช้เบอร์10เด้อครับผม นะ นี่ครับ แล้วก็เอามามัดใส่ สาย เอามามัดใส่ท่อแบบนี้ครับเราเอา เลื่อยตัดเหล็กครับมาตัดท่อเฮ็ดประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้ แล้วเราก็มาพัน บ่วงที่เราเฮ็ดได้แล้วครับแบบนี้ นี่ได้แบบนี้แล้วเราก็เอามา พันครับผม พันใส่ท่อนี่ให้มันแน่นครับ แบบนี้ครับพันให้มันแน่นครับผม พอแน่นแล้วปึ๊บแบบนี้ครับ แน่นแบบนี้แล้วเราก็ ตัดสายยางมาครับผมสายล้อรถที่บ่ได้ใช้แล้วครับผมรถ ยางในรถครับผมนี่ แบบนี้ครับที่ผมตัดมาครับนี่ เนี่ย ยาวก็ประมาณคืบหนึ่งก็ได้ครับนี่ นะ ประมาณคืบหนึ่งครับ แล้วเราก็มามัดแบบนี้ครับผม นะ มัดแบบนี้ครับ นี่ให้มันอยู่ลักษณะนี้ครับ เห็นไหมครับนี่ นี่ให้มันอยู่ลักษณะนี้ครับ นี่ประมาณนี้ แล้วก็เอา สายเรบบันไทน้อยๆนะครับนี่ มันจะมีสองไส้นะครับที่ผมใส่นี่ มีไส้ใหญ่กับไส้น้อย ไส้ใหญ่นี่ผมเอาไว้ ไส้ใหญ่นี่ผมเอาไว้รัดตรงนี้ครับ เอาไว้รัดในนี้ ส่วนอันน้อยนี่ ผมเอาไว้รัดตัวนี้ครับ มันดึงตึงๆครับผม ดึงตึงๆแบบนี้ครับ นี่แบบนี้ เราก็รัดครับ หรือว่าหาลวดก็ได้ครับ หรือว่ายางก็ได้ครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ เราก็หัดลงไปเลยครับนี่ให้มันแน่นๆแบบนี้ครับ หรือว่าหาลวดก็ได้นะครับมัดตรงนี้ยางก็ได้เชือกก็ได้ครับ เห็นไหมครับนี่จะได้แบบนี้ เราก็ตัดออกครับ นี่ มันก็จะได้แบบนี้ครับ นี่ที่ได้ลักษณะนี้ครับ แล้วเราก็เอามา มัดกับใส่ นี่ครับ มัดใส่กับหลักครับเราก็ดึงเบิ่งครับนี่ ดึงความยืดของมันเบิ่งว่ามันยืดได้ฮอดไสครับ นี่ มันสิยืดอยู่ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ยืดอยู่ประมาณนี้เราก็ล็อกอยู่หม้องนี้ครับ เห็นไหมครับ เราก็ปล่อย ออกมาแล้วเราก็มารัดครับผม รัดอยู่ประมาณนี้ จาก หลักตรงนี้ที่เราสิก่อนี่ครับผม เนี่ยตรงที่เรายืดลงมานะครับตรงที่ก่อนี่ เราก็มารัด เอาสายเรือมันท้าย น้อยๆครับผม นะมารัด กับบาก น้อยนึงครับเพื่อให้มันล็อกอยู่ครับ นี่ครับ นี่ ประมาณนี้ เราก็เอายางมา แล้วก็สายและบรรท้ายเส้นหน่อยครับผมรัดลงไป เอาลวดก็ได้เลยครับผู้ใดมีลวด รัดตรงนี้ครับ กะว่ามันแน่นครับ นี่ เราก็ยืดลองมึงครับ พอมันได้แบบนี้แล้วครับนี่ ตัดตรงนี้ออก พอมันได้แบบนี้แล้วเราก็ ยืดมาครับ มาล็อกตรงนี้ไว้ ตรงนี้ เห็นป่ะครับได้แล้วครับบ่วงซิ่ง เวลาเราไปใส่เราก็ใส่แบบนี้ครับ รีดบ่วงจักหน่อย ครับรีดบ่วงแบบนี้ครับผม ก็ต้องเฮ็ดใหญ่นะครับประมาณเนี้ย2 นิ้วเราเข้าได้พอรวมๆนี่ครับ หนูใหญ่หนูน้อยถึกหมดครับประมาณนี้ ทำดากปลากระป๋องนะครับ นี่ประมาณนี้แหละ นี่ได้แล้วเห็นไหมครับ เป็นการเสร็จแล้วครับ นี่ นี่ครับ เวลาหนูมันถือ ปึ๊บมันก็ดีดแบบนี้ครับ นี่ มันก็สิดีดหอย ข้อน้องแนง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 น้องแดงแบบนี้ครับ มันสิบ่ขาดครับมันสิบ่ขาดเลย นี่วิธีการดัก นี่ครับปึ๊บ จะรีดบ่วงก็ได้นะครับรีดบ่วงให้มันดีดครับนี่ ลามถึกปุ๊บมันจะดีดเข้ามาแบบนี้ครับ เห็นบ่ครับ เวลาหนูย่างผ่านปุ๊บ นี่บ่วงมันสิดีดปุ๊บเข้ามา มันก็สิรัดคอเลยครับ นี่ เวลาเฮ็ดให้บ่วงดีดหีดบ่วงนิดหน่อยครับ นี่ เวลาหนูย่างผ่านปุ๊บมันก็สิดีดบ่วงมันก็สิดีดเข้ามาแบบนี้ครับเห็นบ่ครับ วิธีการครับ หนูย่างผ่านปุ๊บ ดีดปุ๊บน่ะเห็นบ่ครับ มันสิรัดคอพอดีมันก็ ดิ้นครับดิ้นปุ๊บมันก็สิ ห้อยอยู่จั่งซี้ครับ เห็นบ่ครับ นี่ คือวิธีการดักหนูครับ ง่ายๆ เดี๋ยวมื้อแลงสิพาไปดักครับ ติดตามเบิ่งนะครับเด้อ โอเคครับผมสวัสดีครับ นี่ครับที่เฮ็ดแล้วครับผม นี่80หลังครับ80กว่าหลัง85หลังครับอยู่ในนี้ นี่ครับ มาแล้วครับพี่น้องถึกหนูแล้วถึกหนูแล้ว หนูพุกหน่อยหนูพุกหน่อยครับ แต่ละหางมันอยู่ไสอ่ะ แล้วนี่บ่วงอันนี้ครับ บ่วงสิ่งครับผม ดีด เกาะอยู่เลยครับนี่ ตีละพี่น้องเอ้ยใส่บ่วงหนู ถืองูเห่าครับ หุ่น เห็นไหมครับมัน ผม เอายางกระติกยิ่ง เรียบร้อยครับ ดีแล้วครับพี่น้อง เห็นไหมครับ ดำคือบักแง่เลยครับ งูเห่า บ่วงสิ่งนะครับนี่ บ่วงสิ่งนะครับ บ่วงสิ่งครับหมาน <laughs> หมานงู งูเห่า หาเอ้ย ไปแล้วครับ ไล่อำหายเลยครับ บ่วงสิ่งนะครับบ่วงสิ่ง ตัวกินหนูครับ นี่นะครับ ถือบ่วงสิ่งครับ ไปผัดเผ็ด นี่ครับไงเลย เรียบร้อยอีกหนึ่งไร่ครับ ยางกระติกเข้า ได้การแล้วครับ ครบครับครบ ยัง เสียงยังพวกคักคัก นี่ครับกบครับ เอฟเลย ได้แล้วครับแนวกิน มื้อเช้าครับผมหาอยู่หากิน ตามภาษาคนโสดครับ บ่วงซิงเขาทำงานอีกแล้วครับ หนูท้องขาว นี่ บ่มีดินบ่มีหลุดครับรุ่นเนี่ย เห็นไหมครับนี่ ที่อยู่ประมาณนี้ หมากับเฮาครับ จัดการมันก่อน ถือแล้วครับหนูพุกน้อยครับผม เห็นไหม โอ้ย กัดบ่วงหักเลยครับ เบิ่งฟังนี่เบิ่ง ถือบ่ โอ้ยบ่ถือ ไม่ผ่านอยู่ สงสัยหนูหน่อยวะ บ่วงมันสูงโหดบ่นี่ ใส่ไปหม้องใดเนี่ย คือดิ้นดุกดิกดุกดิกดุกดิกอยู่นี่พี่น้อง ถืออยู่ครับถืออยู่ หนู นี่ นะครับบ่วงสิ่ง ดีจังซี่แหละครับ ถือแล้วบ่ขาด ดิ้น บ่ถือบ่ขาดครับนี่ มีหอยข้ออยู่จังซี่ครับ นี่ เรียบร้อย จัดการมันก่อนครับ โตกินข้าว เรียบร้อย จัดไปอีกหนึ่งโตครับกบครับผม เอฟเลยตัวนี้ นะครับ นี่ จะเจอ ใส่ บักเอฟเลยอึบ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  กลางหัวเลยครับ จอบ อยู่กับท่อมนะครับนั่ง โผล่หัวขึ้นมาใส่เลย นี่อีกตัวหนึ่ง เป็นสองตัวแล้วครับทั้งหนูพร้อม หนูได้ยักตัวนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ได้หนู12ตัว กบอีก2ตัว งูเห่าอีกตัวหนึ่ง ให้เขาไปแล้วครับอู้นหมู่ซุ่มไว้มา ยิงหนู เขาว่าเดี๋ยวไปกับแก้มว่าซั่นก็เลยให้เขาไป งูเห่า ครับได้หนู ดีจังน้อยก็กู้บ่วงกลับบ้านนอนครับผม นี่ก็4 ทุ่มแล้ว เดี๋ยว5 ทุ่มก็กลับแล้วครับ เดี๋ยว ปล่อยไว้เดี๋ยว เขาลักเอาบ่วงไปหมดเอาหนูบ่เป็นหยังเด้อว่าแต่อย่าเอาบ่วง คร้านเฮ็ดครับผม บ่วงซิ่งบ่วงซิ่งมาทดสอบ มาทดลองมื้อแรกครับผมหมานอยู่ ได้ฮอดงูได้ฮอดกบได้ฮอดหนู หาอยู่หากิน ตามประสาคนโสดแล้วครับผม ว่างๆครับวันหยุดครับมื้อนี้วันอาทิตย์ ที่28เดือนกุมภาพันธ์ 2564เอาครับมากู้บ่วง กลับแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งแล้ว นี่ บ่วงซิ่งเฮามาทดสอบ เห็นบ่ครับนี่ ถืกหนูอีกแล้วครับนี่ตัวนี้ เห็นบ่ครับ ถืกหนูแล้วมันบ่ค่อยขาดเด้อครับบ่วงซิ่งนี่ เห็นบ่ครับนี่ นี่มัน มีลูกหรือเปล่าครับนี่ โอ้ ปล่อยมันก่อน มันมีลูกครับ อย่ากัดมือกูเด้อ เดี๋ยวผมปล่อยมันก่อนครับผม มันมีท้องครับผม ให้มันแพร่พันธุ์ต่อไป <laughs> เอาไปกินปีหน้า นะครับ ปล่อยเรียบร้อยแล้ว บ่ไปบ่ไป ไปไหม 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 ไป ไปพูดแล้วครับ ไปแล้ว